ครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามนะครับสำหรับหลายๆคำถามที่ได้ถามเข้ามานะครับ ซึ่งผมก็อาจจะมีเวลาได้ตอบบ้างและไม่ได้ตอบบ้างนะครับ ก็ต้องขอโทษสำหรับท่านที่ผมไม่ได้ตอบกลับไปนะครับผม เอ่อนะครับ มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งนะครับ ซึ่งถามว่า ถ้าหากว่าทำแบบผมนะครับทำตามผมในคลิปที่ผ่านมานะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วปรากฏว่า Google เขาไม่ตรวจสอบให้ครับ Google เขาไม่อนุมัติโฆษณาให้คนคนนั้นครับ อ่ะในอันนี้ผมก็จะมาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่นอันนี้ครับทำตามกฎเขาทุกอย่างนะครับ แต่เขาก็ไม่อนุมัติเหมือนกันนะครับ ไม่ตรวจสอบให้ให้เหมือนกันนะครับ ก็คือค้างอยู่หน้าเนี้ยมาเป็นเวลา เอ่อเกือบเดือนแล้วนะครับ อันนี้ก็ก็ผมก็จะยกตัวอย่างให้ให้ฟังแบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะเข้าเข้าเข้าอันนี้กันกับ เอ่อ ที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ ก็คือ เขาพิจารณาจากหลายๆสาเหตุนะครับ จากมันรวมกันนะครับ นะครับ จากลิงก์นะครับที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือลิงก์เว็บไซต์แล้วก็บัตรนะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวเครื่องครับ เครื่องก็คือ ไอ พี นั่นแหละเนาะ นะครับ ซึ่งมันก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันหมดนะครับ แต่ในที่นี้ให้เราไล่ลำดับเอานะว่าอันไหนมันจะสำคัญกว่า หรืออันไหนมันจะสำคัญลดลดหลั่นกันกันลงมานะครับ นะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการที่เขาจะผ่านหรือไม่ผ่านหรือว่าจะตรวจสอบหรือไม่ตรวจสอบนะครับ บางครั้งนะครับ ถ้าเรามีเขาเห็นว่าเราเราเนี่ยมีการส่งตรวจสอบนะครับ บ่อยเกินไปนะครับ เข้าข่ายเป็นสแปมอย่างอย่างนี้เนาะเขาก็จะไม่ตรวจสอบให้เรานะครับ หรือ หรือครั้งที่หนึ่งตรวจส่งไปแล้วไม่ผ่านนะครับ ครั้งที่สองตรวจส่งตรวจตรวจสอบอีกก็ไม่ผ่านอีกนะครับ เนื่องจากเราเราอาจจะทำผิดกฎเขานะครับ ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้านะครับ ถ้าส่งตรวจอีกมันก็ไม่ผ่านอีกเนี่ยนะครับ ต่อไปนะครับ ครั้งต่อไปเขาก็จะไม่ตรวจ <laughs> ไม่ตรวจให้เรานะครับ ไม่ตรวจให้เครื่องนี้ที่ว่าเป็นเป็นเราเราเราส่งส่งส่งคำร้องขอไปหาเขาใช่ไหมครับเขาเห็น ไอ พี เราเขาก็อาจจะไม่ตรวจสอบได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แนวทางประมาณนั้นอยากให้คิดประมาณนี้นะครับ แล้วก็ นะครับ ในส่วนเอ่อต่อต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาจะให้ดูนะครับ วันนี้เดี๋ยววันนี้จะจะงัดให้ดูว่า ว่าว่าว่าผมทำงานแบบเอ่อประมาณไหนบ้างนะครับ นะครับ ซึ่งของผมนะก็ใช้ถามบางคนก็ถามว่าเมลเก่าไหมต้องใช้เมลเก่าแค่ไหนเมลเก่าปีไหนปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง ในที่นี้มันก็ตอบยากถ้ามันเก่ามันยิ่งเก่าก็ยิ่งดีนะครับ ยิ่งมีเมลยิ่งมีความน่าเชื่อถือมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้นนะครับผมจะบอกว่าประมาณนี้นะครับ แต่ แต่ทางนี้นะครับ ผมใช้เมลใหม่เกือบทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าผมไม่มีเมลเมลเก่าแล้วเนาะผมก็จะใช้เมลใหม่นะครับอ่าอย่างเช่นเมลนี้นะครับ ก็จะเป็นเมลใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นเมลใหม่นะฮะ ที่พอผมเอามาทำงานนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าผมได้มีการส่งส่งตรวจสอบนะครับ ส่ง ยื่นอุทธรณ์ไปนะครับ ก็ได้ผ่านกลับมาเนาะได้ผ่านกลับมานะครับ อ่านะครับ ผมก็จะจะจะชี้แนะอีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับท่านที่ขึ้นโฆษณาแล้วก็ เอ่อเขาไม่ตรวจสอบหรือว่า ขึ้นไปก็บินขึ้นไปขึ้นไปก็บินนะครับ ควรที่จะรอเขาหน่อยนะครับ อย่างอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องอาจจะต้องมีการยื่นอุทธรณ์ไปหาเขานะครับ ว่าเราไม่ผิดหรือว่า เอ่อยืนยันตัวตนนะครับ แจ้งยืนยันตัวตนให้เขาได้รับทราบหน่อยนะครับ เขาก็จะทีเนี้ยมันก็จะทำให้หลาย ๆ อย่างกลับมาทำงานได้เหมือนเดิมอย่างเช่นลิงก์เอยนะครับ บัตรเอยนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของตัวเครื่องด้วยนะครับ ก็จะทำให้มันมันมันหลุดจาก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 อันนี้ไปนะครับอ่านะครับ มาดูเมลตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเมลใหม่นะครับ จะสังเกตได้ว่าผมเป็นเป็นเมลใหม่นะครับ อ่านะครับ ซึ่งผมว่านะครับ ผมว่า หลาย ๆ ท่านนะครับ เขาก็จะมีวิธีการและกรรมวิธีอะไรก็ ของใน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 รูปแบบของเขานะครับ ผมก็จะมีในรูปแบบประมาณนี้นะครับ รูปแบบของผมนะครับ ก็ประมาณนี้ผมก็ทำงาน มาได้ระยะยาวนะครับ ก็คือส่วนใหญ่แล้วครับ ผมก็จะขึ้นโฆษณาแบบอย่างนี้แหละครับพี่ก็คือทำเหมือนในคลิปที่ที่ผ่านมาเลยครับ ที่ว่าอันนี้ครับ ในการเปิดแคมเปญแรกนะครับ นะครับ อ่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่า เอ่อผ่านการตรวจสอบนะครับได้ได้ผ่านการตรวจสอบหมดแล้วนะครับ นะครับ ก็จะให้เอ่อ เห็นกันแบบนี้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนทำได้นะครับอยากให้ทุกคนทำได้นะครับ นะครับอ่าได้เปิดการใช้งานเรียบร้อยนะครับ ทางนี้นะครับเขามองที่ความปลอดภัยของตัวอีเมลด้วยนะครับว่า อีเมลนะก่อนหน้านี้ล็อกอินอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยเราได้เป็นเจ้าของเมลตัวจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็อุปกรณ์อุปกรณ์เนี้ยนะครับ มีการล็อกอินอีเมลนี้มานานมากน้อยแค่ไหนแล้วนะครับ ซึ่งเขาเขาก็ซีเรียสเรื่อง ไอ พี นะครับ เรื่องเครื่องนะครับ เรื่องเครื่องเขาก็ซีเรียสอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเครื่องใหม่ๆเนี่ยถ้าล็อกอินในวันนี้เนี่ยเราก็จะทำโฆษณาเลยเนี่ย อันนี้ก็จะค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ อย่างของผมก็จะเห็นได้ว่าผมก็อย่างอย่างน้อยผมล็อกอินไว้ก็ หนึ่งถึงสอง วัน ผมก็จะทำงานกับกับ Google ได้นะครับ อ่านะครับ ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรเดี๋ยวก็ อ่ะเดี๋ยวจะพาเลยไปดูในส่วนของการทำลิงก์ด้วยนะครับ ลิงก์ landing page ของผมนะครับ ในการขึ้นโฆษณาของผมเนี่ยก็กว่าจะขึ้นหน้าเทาได้ตั้งเริ่มตั้งแต่หน้าขาวนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน สามถึงสี่ วันนะครับ ส่วนใหญ่ สามถึงสี่ วันก็จะช้าไปนะครับ ก็อยู่ราว อยู่ราวสองถึงสามวันครับประมาณนั้นอ่ะนะครับ อันนี้ก็เป็น เมลที่ผมได้ยื่นอุทธรณ์ไปนะครับที่ผม ก็จะเห็นได้ว่าเกือบทุกตัวเลยนะครับเขาก็จะกลับมาให้เราผ่านกลับมาให้เรานะครับ แต่ทั้งนี้นะครับเราต้องพิจารณาว่าบัญชีไหนควรยื่นบัญชีไหนไม่ควรยื่นใช่ไหมครับก็คือผมก็ไม่ได้ยื่นทุกบัญชีนะครับ แต่ว่ายื่นบางบัญชีเท่านั้นนะครับ มันก็จะมีเหตุผลของมันนะครับอย่างเช่นบัญชีนี้อ่ะนะครับมันอย่างบัญชีนี้ได้มีการยิงมาแล้วได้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 ผ่านการตรวจสอบแล้วเนี่ยอันนี้ผมก็จะทำการส่งตรวจสอบ ครับเข้าไปนะครับเพื่อเพื่อนะครับเพื่อ พอเวลาถ้ามันมีการผ่านขึ้นมาเนี่ยโฆษณาของเราก็จะรันต่อเนื่องไปได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องมาขึ้นโฆษณาใหม่นะครับ ซึ่งผมก็พบว่าหลายตัวนะครับที่ว่า มันเขายังไม่ได้ตรวจสอบให้เราหรือยังตรวจสอบไม่สำเร็จหรืออะไรอย่างอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเรายังอาจจะยังไม่ได้ผูกบัตรหรืออะไรเงี้ยนะครับเราไปส่งอุทธรณ์นะครับเขาก็ผ่านให้เราเหมือนกันนะครับผ่านกลับมาเหมือนกันแต่ผ่านกลับมาแล้วเนี่ย พอผูกบัตรแล้วเนี่ยมันก็บินกลับไปเหมือนเดิมนะครับเนี่ยคือเหตุผลของมันครับพี่ โอ้ยนะครับนี่คือเหตุผลของมันนะครับทุกท่าน แล้วก็อันนี้นะครับอันนี้ก็ไปเห็นว่าจะจะเห็นว่าตัวนี้เป็นผมเป็นบัญชีใหม่ใช่ไหมครับผมก็ยิงอยู่ปกติเห็นไหมครับ นะครับซึ่งในการในงบที่ผมทำก็วันละ หกพัน เฉพาะในส่วนของตัวนี้นะครับในในในส่วนของบัญชีนี้นะครับ อ่านะครับ มันเยอะครับมันเยอะมากมันหลายอย่างมากครับสำหรับท่านใดที่อยากจะรู้จริงๆนะครับในคอร์สผมมีแจ้งมาหมดครับ นะครับ ซึ่ง ผมการันตีได้เลยครับทุกคนที่เรียนกับผมเนี่ยเป็นทุกคนอยู่แล้วครับต้องจบมาต้องยิงต้องทำงานได้จริงทุกคนครับ นะครับ อ่านะครับอันนี้ก็เป็นตัวเก่าๆนะครับที่ผมได้ ยกหยิบยกขึ้นมาให้ดูเป็นเป็นบางส่วนนะครับบางส่วนที่จะมาให้ดูเนาะ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมลใหม่นะครับเมลแต่ว่านานหน่อยก็คือประมาณเดือนหน่อยๆเดือนกว่าๆนะครับ นะครับ ก็ยิงเกือบแสนเห็นเห็นไหมเห็นไหมครับ ก็บางครั้งอ่ะ ในการที่มันเพราะอะไรมันถึงบินใช่ไหมใช่ไหมครับก็คือ มันก็เกิดจากหลายอย่างนะครับคืออย่างเช่นบัญชีเนี่ยนะครับผมผิดเองผมพลาดเองครับ พลาดอะไรเดี๋ยวค่อยมาคุยกันหลังไมค์สำหรับใครที่อยากรู้นะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน เนาะ นะครับ แล้วก็อืม จะให้ดูอะไรดีล่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวไปดูลิงก์กันนะครับ เดี๋ยวผมจะลิงก์ที่ผมทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายลิงก์คร่าวๆให้ได้เข้าใจกันนะครับ ซึ่งตัว landing page ลิงก์เนี่ยนั่นคือตัว landing page เนาะสำหรับหลายๆคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ ตัว sale page หรือ landing page อะไรของของหลายๆคนเนี่ยนะครับ ซึ่งผมมองผมก็เรียกว่ามันก็เป็นลิงก์นะครับ เป็นลิงก์ลิงก์หนึ่งนะครับ ที่ว่าผมจะเอามาทำงานนะครับ นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับ ผมเขียน ผมเขียน landing page ด้วยโค้ด ภาษา พี เอช พี นะครับ และ เอช ที เอ็ม แอล และ JavaScript นะครับสามภาษาเข้าด้วยกันนะครับนะครับ ซึ่งมันมันก็มีข้อดี แตกต่างกันไปนะครับสำหรับคนที่เขียนวิกได้ก็เขียนวิกก็ได้ครับพี่โอ้ยโทษขอโทษนะครับ สำหรับคนที่เขียนวิกได้ก็เขียนวิกไปครับ แต่ใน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 แต่ละในในแต่ละจุดเนี่ยมันก็มีข้อจำกัดต่างกันใช่ไหมครับ อันนี้ผมให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ ว่าของลิงก์ของผมนะครับ ตอนนี้ผมใส่หน้าเทาอยู่ทุกคนจะไม่รู้เลยใช่ไหมครับ ว่าผมอยู่หน้าเทาอ่านะครับ อันนี้ผมก็ได้ขยายหน้าจอ ปรับหน้าปรับหน้าจอให้ตามตามสเปคที่เราต้องการนะครับ ก็คือผมตั้งไว้ สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลนะครับ สำหรับหน้าจอที่ใหญ่กว่า สี่ร้อยแปดสิบ พิกเซลเนี่ย ผมจะไม่ให้มันแสดงนะครับ นะครับ นั่นนั่นหมายนั่นหมายความว่า ผมอยากจะให้คนที่ใช้งานในมือถือเท่านั้นนะครับ ที่เห็น เห็นตัวเทาตัวนี้นะครับ ซึ่งในคอมพิวเตอร์จะไม่ให้เห็นนะครับ ครับ อันนี้ผมจะ add รูปภาพให้ดูอีกรูปนึงเนาะว่า ว่าอันเนี้ยกระบวนการเป็นยังไงนะครับ ผมก็ add เข้าไปอีกรูปหนึ่งนะครับ อ่านะครับ กด submit นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ อ่านะครับ เห็นไหม นะครับ ก็ประมาณนี้เราจะใส่สิบรูปยี่สิบรูปก็ได้นะครับ เพื่อที่ บางคนก็คืออยากต้องใส่รูปกันรูปเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วแต่คนคนคนจะชอบนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็อ่ะถอดรูปเพิ่มรูปลบรูปได้แบบไม่ซีเรียสนะครับ แบบไม่ยากนะครับ ก็คือผมทำไว้ให้สำหรับหลายๆท่านที่อาจจะ ยังยังสลับหน้าเทาไม่ค่อยเป็นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของลิงก์เว็บไซต์ของผมเนี่ยนะครับ ผมที่ว่าผมใช้ พี เอช พี เนี่ยนะครับ เพราะว่า พี เอช พี เนี่ยมันเป็นภาษาที่ ที่เขาเขียนตัวระบบหลังบ้านตัวระบบล็อกอินกันนะครับ ซึ่งมันจะซ่อนโค้ดไว้นะครับ ซึ่งมันจะซ่อนโค้ดไม่ไม่ค่อยให้ใครเห็นโค้ดของของมันนะครับ ซึ่งมันก็เป็นผลดีในในในเรื่องของการตรวจสอบด้วยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม